สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่จะมานำเสนอรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ก็คือ Honda Jazz นะคะ ตัวนี้เป็น Jazz จี เค นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้รถมือเดียวนะคะ ไมล์วิ่ง สี่หมื่น กว่าโลนะคะ บอกเลยนะคะว่าบอดี้เดิมสวยมากๆค่ะ คุณลูกค้าขานะคะ นะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่ารถมือเดียววิ่งน้อยใช้งานน้อยรถบ้านแท้นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้นะคะไฟหน้า multi reflector นะคะ บวกกับกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยคุณพี่นะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะจากทาง Honda นะคะคันนี้เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกแก้มด้านซ้ายนะคะทั้งสองฝั่งนะคะตัวนี้นะ บอกเลยนะคะว่า Honda Jazz เป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่วัยรุ่นของเราเนี่ยนะคะนิยมกันสุดๆเลยนะคะ ภายในบอดี้สีดำนะคะ พวงมาลัยธรรมดานะคะ เครื่องเล่นนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี เสียบได้หมดเลย รับสายวางสายก็ได้นะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ จากทางโรงงานนะคะ ใหม่สุดๆ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่ง สี่หมื่นสองพัน โลคุณพี่นะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะ ตัวนี้นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะ มาดูกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทเรานะคะ มาเลือกมาลองขับกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ไฟท้ายนะคะ แอล อี ดี นะคะ พร้อมสปอยเลอร์หลังสวยๆเท่ๆอย่างนี้เลยคุณพี่นะคะ สปอยเลอร์หลังที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะคะ โดนใจใครหรือเปล่าคันนี้นะคะ ใครสายแจ๊ส จี เค นะคะ ต้องมาดูคันนี้แล้วนะคะ ดูนะคะคุณพี่ขา เซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังสองจุดนะคะ ตัวนี้นะ อ่าสำหรับใครที่กำลังมองหา Honda Jazz จี เค อยู่นะคะ มาดูได้เลยที่บริษัทเรานะคะ เรามีหลายคันให้กับลูกค้าเลือกเลยนะคะ มาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ จองผ่านวิดีโอนี้เพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมเจ้าที่วิ่งเซ็นถึงที่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจ Honda Jazz จี เค ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว V ไมล์วิ่ง สี่หมื่นสองพัน โลนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ